โอเคนะครับ ก็กลับสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox ที่มี map ที่ชื่อว่า Punch Monsters นะครับ ก็จะเป็นเกมแนวการโจมตีกำแพง monster ไปเรื่อยๆ โดยการฝึกจากตรงนี้ เราต้องคลิกตรงนี้ไปเรื่อยๆ เหมือนกับการซ้อมมวย หรือว่าการต่อยมวยของเรานั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปลงเวทีหลักหรือว่าเวทีรอง เราต้องมีการซ้อม อือฮึเจ้าออก อ่ะฮะ เราผ่านไปได้ด้วยดี อ่ะฮะกอริลล่า หกสิบหกผ่านได้ เจ้าหนู อือฮึ ต่อยได้ พอเราต่อยได้นะครับ เราก็จะ ได้ win หรือเปล่า ยังไม่ได้ win นะครับ เจ้าวัว ตีเจ้าวัวไป อือฮึ อ๋อต่อไปเป็นบอสครับ พลัง สองพัน หกสิบหก น่าจะลงไวอยู่ ตีเข้าทีละ หกสิบหก ครับ อือฮึ ได้ win มาสี่ win ตู้นี้ใช้หนึ่ง win อือฮึ ลองสุ่มดู สักหนึ่งตัว ได้อะไร ได้เจ้านูบไหมครับ <laughs> ขอตัวที่ดีกว่านี้ได้ไหม สี่ win ครับ อือฮึได้เจ้านูบมาอีกหนึ่งตัว สัตว์เลี้ยงนี่ไง เจ้ากระเป๋า ผสมกันได้ไหม อ่า น่าจะผสมกันไม่ได้ครับ อ่ะ ลองตีดู ไวขึ้นกว่าเดิม อือฮึ เข้ามาที่บอสอย่างไวครับ อ๋อ ไอ้เจ้าตัวพวกนี้มันช่วยเราตีครับ ตีจากตรงนี้ อ่ะ โอเค มันจะปลดล็อกด่านอัตโนมัติเลยครับ เพราะเราถ้าเราได้ win ดูโซนสัตว์เลี้ยงของโซนนี้ สิบ win เรามี สิบสาม ขอเปิดสักหนึ่งตัว ด่านทะเลทรายได้ common ไหมครับ เจ้าตัวคาวบอย เลือด หนึ่งหมื่นสี่พัน ตอนนี้เราตีเข้าทีละ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ได้ win มาเท่าไหร่ อ๋อ เมื่อกี้ดูไม่ทัน สุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่ดู ใช้ สี่สิบ win อ่ะ ลองสุ่มดูครับ สี่สิบ win โซลาวา ได้ uncommon ไหมครับ เรามี สองพัน แล้วครับ ไป อ่ะ auto แบบนี้ ไม่ต้องคลิกเอง เดินผ่านก็ตี เจ้าบอส น่าจะไม่ขมาน่าจะไม่ขนามือแล้วนะครับ ได้ สี่สิบ win เราจะไปโซนใหม่นะครับ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า win ก็ถือว่าเอาลงยากอยู่เหมือนกัน ผ่านด่านแล้วครับ มาโซนต่อไป เป็นโซนของอ่า น้ำแข็งใช่ไหมอ่ะฮะ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า win ครับ ในการสุ่ม ได้เจ้าแพนกวินมาเป็น common สุ่มอีกสักที อือ ได้ uncommon ไหมครับ ไม่เป็นไร อย่างนั้นเราก็ฝึกซ้อมต่อไป แล้วก็ใส่ตัวที่ดีที่สุดมาสี่ตัว เดี๋ยวเรามาสู้โซนนี้ดู อือฮึ ทีละหนึ่งหมัด หนึ่งหมัดเหมือนเดิม อือฮึสองหมัดแล้วครับ สามหมัด อ่าสองหมัดเหมือนเดิม โอ้ อันนี้คือบอสด่านนี้ใช่ไหม อือฮึ ได้ win มาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ไม่ได้ดูอีกแล้วครับ <laughs> อือฮึ โอเค ได้ win มาหนึ่งร้อยครับ ต้องใช้สี่ร้อย ในการผ่านด่านต่อไป มาช่วยกันตี โอเคพลังทั้งแสนของเราจะผ่านด่านได้เร็วหรือเปล่า อือฮึ อ่ะ ถือว่าเร็วอยู่หนึ่งแสน บอส นี่คือบอสใช่ไหม Dark Assassin อือฮึ ได้ win มาสามร้อยครับ โซนนี้ ได้ win มาสามร้อย โซนต่อไปต้องใช้หนึ่งพัน ตอนนี้เรามี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อีกนิดเดียว หาโซนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โซนต่อไปต้องใช้ สี่พัน win มาดูโซนนี้ ต้องเปิดเท่าไหร่ อ่ะ เปิดไป ได้ตัวแรมาครับ ใส่ตัวที่ดีที่สุด แล้วก็ฝึกต่อไป rebirth ครั้งต่อไปต้องใช้เท่าไหร่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นครับ เตรียม rebirth ครั้งต่อไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น rebirth ได้เรียบร้อยแล้วครับ rebirth ไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น ครั้งต่อไปต้องเท่าไหร่ ครั้งต่อไปต้อง สี่แสนแปดหมื่น โอ้โห เยอะมาก กระโดดไกลมากครับ พลัง สี่แสน จะสู้ได้หรือเปล่า ไป เจ้า noob ไอพวกเจ้า noob พลัง สี่แสน ครับ โอ้โห <laughs> บอสพลัง สี่ล้าน เรา สี่แสน บอส สี่ล้าน อ่ะ โอเค ได้ win มาเท่าไหร่นะ ได้ทีละแปดร้อยครับ เราต้องเก็บไปถึง สี่พัน win ถึงจะผ่านโซนต่อไปได้ เรียบร้อยครับ ผ่านโซนใหม่ได้ไปที่เรียบร้อย อ ลองสู้โซนนี้ดู อ่ะ โหสองล้าน สามล้าน แปดบิตครับ เออบอสเท่าไหร่อ่ะสิบหกล้านใช่ไหม โบเคนดัมมี่ สิบหกล้าน ไม่ขนามือเรา เรียบร้อยครับ เราได้ win มา หกพัน แล้วครับ โซนต่อไปต้องใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน win อ่ะฮะ สุ่มมาในโซนนี้ สัตว์เลี้ยงอีกสักหนึ่งตัว ได้ uncommon ไหมครับ เป็นเจ้าตัวกบแปดบิต บวกพลัง โอ้โห พลังการโจมตี สองหมื่น กว่าเลยครับ rebirth ได้แล้วครับ rebirth ไปเลย บวกทีละ สองพันเจ็ดร้อย ถือว่าเยอะอยู่ แต่ต้องเก็บตรงนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อเราจะนำไปซื้อ win วิ ทำไม ทำไมเธออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาเอานี้ดีกว่าอ่ะให้เธออยู่ตรงนั้นเราอยู่ตรงนี้ลองไปสู้ดู หนึ่งล้านใช่ไหม อือหนึ่งล้าน สามที สิบหกทีแบบนี้หนึ่งล้าน <laughs> โอเค อือต้องใช้หนึ่งหมื่นสองพันบิน ตอนนี้เรามีหนึ่งหมื่นครับ อ่ะฮะอีกหนึ่งที ได้แน่นอน ผ่านโซนต่อไปได้เรียบร้อย เอายังไม่ได้ อ๋อยังยังครับยังไม่ได้ <laughs> ต้องตีอีกหนึ่งทีใช่ไหม อีกหนึ่งรอบแล้วจะได้ หรืออีกสองรอบ เอาโอเคครับหนึ่งรอบได้เลยครับ โซนนี้เป็นโซนอ่าด่านแคนดี้หรือเปล่า อือฮึ เจ้าไว้ ไปต่อ แปดล้านครับ แปดล้านผ่านไปได้สบายสบายชิวๆ สิบสองล้าน อือฮึ เออโซนนี้โซนสุดท้ายแล้วใช่ไหมยังไม่สุดท้ายครับ ยังยังมีอีกหลายโซน อือฮึโอ้โหเราตีแทบจะไม่เข้าเลยครับ เจ้าบอสตัวนี้ เดี๋ยวต้องดูวินว่าได้วินเท่าไหร่ อือฮึได้วินมา สี่พัน สัตว์เลี้ยงในตู้นี้ลองสุ่มดู อ่ะฮะได้คอมมอนไหมครับมันจะมายากตรงด่านบอสนี่แหละ และอีกกี่ด่านอีกกี่โซนดูไม่ได้ อือฮึได้มา สี่พัน ต้องตีแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ สี่หมื่น อือฮึ ยากตอนด่านสุดไอ้บอสสุดท้ายนี่แหละ ยากมากๆตีเข้าทีละสามล้าน บอสสุดท้ายเลือดเอ่อเลือดเท่าไหร่หกสิบสี่ล้าน เราจะผ่านด่านนี้สักที อือฮึผ่านได้หรือยัง ผ่านได้แล้วครับมาโซนต่อไป เป็นโซนของอ่าคุกใต้ดินหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะใช่ครับ น่าจะเป็นโซนของคุก ลองสู้ดู อ่ะ โอ้โห เหลือกี่ด่านเนี่ย เยอะมากโอ้โห เยอะมากครับดูจาก โอ้โหเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่เหลืออีกสี่ด่าน น่าจะใช่น่าจะเหลืออีกประมาณสี่ด่าน เพราะตัวนี้โอ้โหเลือดเยอะมาก อ่ะเราได้เท่าไหร่วิน ได้มาหนึ่งหมื่นสองพัน สัตว์เลี้ยงต้องใช้สี่หมื่นในการสุ่ม อ่ะฮะ มาสี่หมื่นได้อะไร ได้ Police Office ได้เจ้าคุณตำรวจไหมครับ ลังสองแสนเจ็ด โอ้เยอะมากสองแสนเจ็ด อ่ะ เอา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 ลงลงไปนอนทำไมตรงนั้นน่ะ มาช่วยกันตีก่อนในด่านนี้สิบสองล้านน่าจะผ่านไปได้สบายชิวๆนะครับ โซนต่อไปต้องใช้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ในการผ่านโซนต่อไป อือฮึ บอสตัวนี้เริ่มจะไม่ขนามือแล้วนะครับ สิบสองล้านผ่านไปได้แบบสบายๆชิวๆ อือฮึ อือฮึ นะครับถึงด่านบอสไวมาก เพราะว่าเรามีเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับอ่ะโอเคครับผ่านด่านมาครับโซนเอเลี่ยน เหลืออีกสองโซน ใช่ไหม ใช่แล้วครับเหลืออีกสองโซน อืมเอเลี่ยน ไหนขอสู้หน่อย เอเลี่ยนจะขนาดไหนบอสสุดท้ายเลือดเท่าไหร่เก้าร้อยหกสิบล้านครับ Evil Smash ระดับบอส เก้าร้อยหกสิบล้าน ไหวหรือเปล่า ตัวสีดำ อือเป็นเอเลี่ยนตัวสีดำตาสีแดงๆถือว่าน่ากลัวอยู่ไม่น้อย อือแต่ว่าเราจะชนะนายลงในจากที่นี่ ชนะได้ครับ ได้ สี่หมื่น win ฝึกไม่กี่นาที แล้วก็กดเคลมมาจากตรงนี้ win สองล้านแล้วผ่านมาโซนใหม่เลยครับ จากการกดเคลมมาผ่านมาโซนใหม่ อือฮึต้องใช้สี่ล้าน ในการเอ่อในการไปใช่ไหม ต้องใช้เท่าไหร่ อือฮึต้องใช้สี่ล้านในการสุ่มครับสุ่มไปเลยโซนนี้สี่ล้าน ได้เอ่อ common ใหม่เลยครับ ทำไมต้องได้ common ตลอดเลยเนี่ย อ่ะบวกมาเท่าไหร่ อือฮึอ๋อไม่ใช่ต้องใช้สี่แสน ต้องใช้สี่แสนในการสุ่มครับเมื่อกี้พูดผิด อ่ะสี่แสนในการสุ่ม อือฮึ แต่ว่าได้เจ้าตัวนี้มา ได้เมท สี่จุดสี่ ล้านพลังกล้ามของเรา ตอนนี้กลับมา เจ็ดร้อยล้าน <laughs> เจ็ดร้อยล้านหนึ่ง billion สี่ billion อือฮึบอสไม่ขนามือแล้วครับโซนนี้ อือฮึเจ้ากบ กอริลล่าอือฮึ เจ้าอ่า อะไรนะเมื่อกี้อ่ะไม่ทันนะจะผ่านโซนได้เรียบร้อยครับ ผ่านโซนได้เรียบร้อย โซนต่อไปต้องใช้สี่ล้าน อือฮึไป ลุยเลย เจ็ดร้อยล้านของเราจะเอาอยู่หรือเปล่า ขอลองไปดูตรงนี้ก่อนโซนสัตว์เลี้ยงใช้ หนึ่งจุดสองห้า เอ็ม ในการสุ่มสัตว์เลี้ยง อ่ะได้อะไรได้ uncommon ไหมครับ ใส่ไปเลย ตัวนี้บวกมาเท่าไหร่ ยี่สิบหกล้าน ถือว่าเยอะมากยี่สิบหกล้าน อ่ะสู้ต่อไป กดเคลมได้ไหม กดเคลมอ่ะเคลมตรงนี้มา อ่ะฮะ อ่ายังมีอีกครับมีเยอะมาก หรือว่าเป็นด่านสุดท้าย อันนี้คือโลกใหม่ใช่ไหมน่าจะเป็นโลกใหม่ อือฮึ ซอมบี้โรบอก อ่าโอเคโลกใหม่เราผ่านมาโซนนี้ได้ครับ แล้วเมื่อกี้มันมันมีแชมป์เยอะเกินไปมันถึงผ่านไปสองโซน มันมีโลกใหม่ อือฮึ ไม่ได้มีแค่นั้นครับ หรือว่าไปด่านสุดท้ายแล้วหกสิบสี่ billion ซอมบี้โรบอก เยอะมาก จะได้เท่าไหร่ ต้องมารอดู win ว่าจะได้ win เท่าไหร่นะครับ ด่านนี้ได้ห้าแสนครับ ใช้สิบสองล้านในการสุ่มสุ่มดู ได้ common มาเลยครับ บวกเท่าไหร่ common ตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน หูเยอะมาก สองร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ map นี้ก็เป็น map แบบนักต่อสู้นะครับนักมวยฝึกซ้อมไปเรื่อยๆก็จะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ